ย่างเลาะสวนพี่น้อง เลาะสวนแตงแต่เช้าเลย เช้ามืด บ่แม่นเช้ามืด แจ้งแล้วจ้ะนี่ ย่างเลาะสวนแตง ปลูกใหม่อีกแล้วจ้ะนี่ ท่ามกลางอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ แสงพระอาทิตย์สิขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง พุ้น มองไปทางทิศตะวันออก แสงพระอาทิตย์ขึ้น กำลังสิขึ้นขอบสีแดงจ้ะ พาพี่น้องย่างมาเบิ่งอันนี้ ย่างมาเลาะสวน อุ้ย ผักขมคือหลายแต่พี่น้องนี่ ผักขม นี่บักแตงจ้ะ ปลูกหลายๆ จ้ะพี่น้อง ปลูกใหม่ พลิกอยู่เรื่อยๆ แหละจ้ะนี่ หมุนเวียน สวนเกษตรหมุนเวียนจ้ะพี่น้อง หมดไปรุ่นหนึ่งล่ะ มาอีกรุ่นสอง ปลูกรุ่นสองจ้ะนี่ คันหมดรุ่นนี้อีกก็ปลูกอีกรุ่นที่สาม ดินพื้นเดียวหม่องนี้เนี่ย แปลงเดียวอยู่นี่ นี่ไร่หนึ่ง ประมาณไร่หนึ่งละจ้ะนี่ พลิกอยู่เรื่อยๆ จ้ะนี่ พวกสวนเกษตรเพิ่นปลูกเนาะจ้ะเนาะ ปลูก หลังเก็บเกี่ยวเฮาลำพังขายแต่ข้าวก็บ่พอได้ใช้ดอกพี่น้อง ให้แต่ค่ารถเกี่ยว ก็มาปลูกพืชม่วนนี่ล่ะ ปลูกแตงจ้ะ แตงกำลังออกดอกเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังออกดอกนี่ อีกบ่โดนก็ได้ผลผลิต เต็มเม็ดเต็มหน่วยละบัดนี้ ก็ได้ขาย ช่วงนี้ก็อยากถืกแน่ หมากแตงอยากถืกแน่เด้อจ้ะเด้อ ถุงบ่แพงปานใด บัดนี้คนมันปลูกหลายจ้ะ แต่เขาก็สู้เด้พี่น้อง ถึงราคาสิบ่ถึงร้อย แต่เขาก็สู้ เขาเคยได้นะจ๊ะพี่น้อง เพื่อนๆ ปลูกพริกอยู่เรื่อยๆ จ้ะ ปลูกแตง นี่เฮ็ดแตงน้ำหยดเด้อจ้ะเด้อ แตงน้ำหยดปลูกหลายๆ พี่น้อง บ่เสียดายคือขายข้าวดอกพี่น้อง ขายข้าวเฮาเฮ็ดไว้ เฮาเอาไปขายนั่น มาให้ค่ารถเกี่ยวสิ เฮาก็เสียดายเด้พี่น้อง เฮาเสียดาย เพราะข้าวเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้กินเนาะจ้ะเนาะ นี่บักแตงนี่ กินนำขายนำ ก็บ่เสียดายปานใดจ้ะ เพราะว่ามันมีราคาบ่มีราคาก็เฮ็ดได้อยู่เรื่อยๆ นะจ๊ะนะ พลิกอยู่เรื่อยๆ หมุนเวียนจ้ะนี่ กำลังขึ้นค้างใส่อันนี้ ใส่เชือกได้จ้ะนี่ มัด นี่ ปลูกอยู่ข้างบ้านข้างเฮือนนี่แหละจ้ะนี่ พี่น้องเห็นบ่ มีแต่หลักเด้อจ้ะนี่ หลักเท้าเห็นมันขึ้นข้าง เพราะมันขึ้นสุดอันนี้เลยเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ นี่ ปลูกแตงเนาะจ้ะเนาะ ผักหมก็หลายหลายจ้ะ พี่เห็นบ่ผักหมพี่น้อง ผักหมนี่ เก็บไปลวกแจ่วเนาะจ้ะเนาะ นี่ ผักหม ผักหม ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แตง นี่ เห็นบ่พี่น้อง เอา ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ เนาะ พาพี่น้องเบิ่งบักแตงแต่เช้าเลยมื้อเช้านี่ อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า